สวัสดีครับท่านสมาชิกแพทยสภาทุกท่าน ในวาระที่จะต้องเลือกตั้งกรรมการแพทยสภาในวาระที่จะถึง ในวันที่ 20 มกราคม 2554 นี้ ผมเองฐาปนวงศ์ตั้งอุไรวรรณ ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งครั้งนี้ในนามของแพทย์ไทยสามัคคี ซึ่งมี บางอย่างที่จะ บอกกล่าวกับท่านสมาชิกถึงเรื่อง ว่าเหตุใดจึงได้ลงสมัคร เหตุผลก็คือว่าผมมองว่า ในระยะที่ผ่านมา เกียรติภูมิของแพทย์ลดน้อยถอยลง ประชาชน ไม่ได้หวังไม่พึ่ง ได้พึ่ง แพทย์ในบางส่วนเท่านั้นเอง โดยเฉพาะ ชื่อเสียงและเกียรติยศของแพทยสภา ในวาระที่ผ่านๆมา ที่เป็นที่เคลือบแคลงใจแก่สังคม อันมูลเหตุหลายๆเรื่องมันก็เกี่ยวข้องกันในหลายๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งคือเรื่องของตัว แพทย์เอง แพทย์เอง คงจะต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ในวิชาชีพ นะฮะอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีพอ ที่สามารถที่จะไปช่วยประชาชนเป็นที่พึ่งพร้อม จะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ทุกเมื่อ ส่วนรายละเอียดนั้นเราคงต้องหาวิธีกันช่วยกันคิดต่อไปนั่นคือแนวคิดส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือในเรื่องระบบ ของสาธารณสุขในกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็น ปัจจัยใหญ่ในการดูแลประชาชน เกือบทั้งประเทศ คงต้องมามีการปฏิรูป เพราะในส่วนหนึ่ง นโยบายที่ออกจากกระทรวงสาธารณสุขนั้นไม่ได้ถูกกำหนดขึ้นจาก บุคคลที่อยู่ใน กระทรวงสาธารณสุขเลยแต่ถูกกำหนดโดย ตระกูลสอเกือบทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราคงต้อง น่าจะต้องรวบรวมตระกูลสอ มาเป็นหนึ่งเดียว และอยู่ภายใต้กำกับของกระทรวงสาธารณสุข และเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง ปัจจุบันได้พูดกันถึงเรื่องอัตราต่างๆของ บุคลากรทางการสาธารณสุข ซึ่งไม่พอเพียงเพราะไปผูกเงื่อนไว้กับกพ.เราไม่สามารถกำหนดเองทั้งที่รู้ว่าขาดแคลนเท่านั้นเท่านี้ เราคงต้องแยกออกจากกพ.ครับ เพื่อที่จะสามารถจะกำหนดอัตรา นะฮะ เจ้าหน้าที่ของเรา เพื่อมาดูแลประชาชนได้อย่างดีพร้อม ไม่ใช่อะไรก็ต้อง ถามกพ.เพราะข้อมูลต่างๆอยู่กับเรา เราควรจะแยกออกมาจากกพ.เป็นกสท.เสียทีเหมือนกับที่ วิชาชีพอื่นได้ทำกัน ก็ขอฝากให้ท่านทุกท่านนะครับ ช่วยกันลงคะแนนเสียงมากๆนะครับ ขอบคุณครับ